ตั้งแต่ที่ปุ๋ยเขมรห้าวเติดไทยเราก่อนมา ไทยเรายึดได้กี่พื้นที่แล้ว มาครับพี่น้องไทยทุกคน คลิปนี้ผมจะสรุปให้ฟังแบบเข้าใจง่าย ๆ พี่น้องไทยครับ ขณะที่หลายคนยังคงกังวลกับความตึงเครียดที่ชายแดน ความจริงที่เราต้องรู้คือ ทหารไทยเรากำลังทำงานอย่างหนัก และกำลังได้ชัยชนะครั้งสำคัญ การปะทะที่ผ่านมาไม่ใช่แค่การตอบโต้ แต่มันคือปฏิบัติการยึดคืนอธิปไตยที่ถูกรุกรานมานาน สนามรบกว่า 18 แนวรบที่เปิดฉากขึ้นใน 6 จังหวัดชายแดน ได้กลายเป็นสมรภูมิแห่งการพิสูจน์ศักดิ์ศรี และผลลัพธ์ที่น่าภาคภูมิใจคือ เราประสบความสำเร็จในการยึดคืนพื้นที่สำคัญกลับคืนมาแล้วถึง 4 พิกัด นี่คือการทวงคืนผืนดินที่พวกเขาพยายามยึดครองมากว่า 40 ปี วันนี้เราจะมาเจาะลึกว่า 4 พิกัดนั้นคืออะไร ทำไมมันถึงสำคัญ และเราสร้างความเสียหายให้ศัตรูหนักหน่วงขนาดไหน เตรียมตัวรับชมการตีแผ่ความจริงที่ดุดันที่สุดในประวัติศาสตร์ความขัดแย้งชายแดนได้เลยครับ ชัยชนะ 4 พิกัด การทวงคืนที่รอคอย 40 ปี จำไว้ครับ สงครามครั้งนี้เปิดขึ้นใน 6 จังหวัดของไทย มีการเปิดฉากปะทะกันถึง 18 แนวรบ แต่ที่สำคัญที่สุดคือ การที่ทัพไทยเราได้ยึดคืนพิกัดสำคัญกลับคืนมาได้ 4 แนวรบ นี่ไม่ใช่แค่การป้องกัน แต่คือการรุกกลับที่เด็ดขาดและเฉียบคม เรายึดคืนอะไรมาได้บ้าง ช่องอานม้าและกลุ่มพิกัดสำคัญ ช่องจอม ช่องเปรอ ช่องระยี กลุ่มนี้คือหัวใจสำคัญทางยุทธศาสตร์ในแถบอีสานใต้ พวกเขาพยายามใช้จุดเหล่านี้เป็นฐานบัญชาการและจุดยิงที่คุกคามประชาชนของเรามานาน การยึดคืนได้ทั้งหมด 4 จุดนี้ในครั้งเดียว เป็นการตัดเส้นทางลำเลียง และทำให้การวางกำลังของพวกเขาพังครืนลงอย่างสิ้นเชิง นี่คือหมุดหมายแห่งชัยชนะที่เราต้องเฉลิมฉลอง หนองย่าแก้วสระแก้ว พิกัดนี้คือความสำเร็จที่สระแก้ว เป็นการตอกย้ำว่าเราไม่ได้ปล่อยให้พื้นที่ไหนถูกรุกราน เมื่อพวกเขาคิดจะห้าว เราก็พร้อมตอบโต้และยึดคืนในทันที 40 ปีแห่งการรุกรานถึงจุดสิ้นสุด ตลอด 4 ทศวรรษที่ผ่านมา พวกเขาพยายามยึดครองพื้นที่พิพาทเหล่านี้ แต่ภายใต้ปฏิบัติการทวงคืนของเรา พื้นที่เหล่านี้กลับมาเป็นของคนไทย นี่คือการส่งสัญญาณที่ชัดเจนว่า ยุคแห่งการรุกรานและกินแดนอย่างเงียบๆได้จบลงแล้ว แม้จะยึดคืนมาได้ 4 แนวรบ แต่เรายังมีอีก 14 แนวรบที่ต้องสู้ต่ออย่างต่อเนื่อง โซนสีเหลืองคือพื้นที่แกมกึ่งที่เรายึดได้ แต่ยังไม่เบ็ดเสร็จ แปลว่ายังมีการปะทะและต่อต้านอยู่ ทหารไทยต้องตรึงกำลังและเคลียร์พื้นที่ให้สิ้นซาก เราไม่ให้พวกเขามีช่องว่างแม้แต่นิดเดียวที่จะกลับมาตั้งหลัก โซนหมุดแดงคือพื้นที่ที่พวกเขายังยึดอยู่ นี่คือภารกิจที่ต้องเอาคืน ทหารไทยต้องเดินหน้าต่อ ใช้ความแม่นยำและพลังทำลายของเราเข้าบทขยี้ ทุกตารางนิ้วของไทยต้องถูกทวงคืนกลับมา นี่คือคำสั่งที่ต้องถูกปฏิบัติอย่างเด็ดขาด เราจะสู้ต่อไปจนกว่าธงไทยจะโบกสะบัดทุกพิกัดครับ
นอกจากชัยชนะทางพื้นที่ สิ่งที่น่าภาคภูมิใจที่สุดคือ ความเสียหายที่ทหารไทยเราได้มอบให้แก่ศัตรู นี่คือการโจมตีที่ทำให้พวกเขาสนั่นหวั่นไหวอย่างแท้จริง BM21 มัจจุราชร้าย อาวุธหนักที่พวกเขาใช้ยิงถล่มพลเรือนของเรา ถูกทัพไทยเราทำลายไป1คัน การทำลาย BM21 คือการตัดเขี้ยวเล็บที่สำคัญที่สุดของพวกเขาในการโจมตีระยะไกล นี่คือชัยชนะทางยุทธวิธีที่แสดงให้เห็นถึงความแม่นยำของระบบตอบโต้ของไทย เราไม่ปล่อยให้ตัวร้ายที่คุกคามประชาชนของเรามีชีวิตอยู่ได้แม้แต่นาทีเดียว ความเสียหายไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้น รถถังยานเกราะ 9 คัน พวกเขาสูญเสียรถถังและยานเกราะไปถึง 9 คัน ตัวเลขนี้บ่งชี้ถึงความรุนแรงของการปะทะและประสิทธิภาพของอาวุธต่อต้านรถถังของไทย นี่คือการทำลายโลหะทัพที่สำคัญที่สุดของพวกเขา เสาสื่อสารและฐานบัญชาการ 3 จุด รวมถึงเสาสื่อสารที่เขาพระวิหารด้วย การทำลายเสาสื่อสารคือการทำให้พวกเขาเป็นง่อย ไม่สามารถสั่งการ ไม่สามารถประสานงาน ทำให้การตอบโต้ของพวกเขาเต็มไปด้วยความสับสนวุ่นวาย นี่คือการโจมตีที่ชาญฉลาดและส่งผลกระทบต่อขวัญกำลังใจอย่างรุนแรง และตัวเลขที่ตอกย้ำชัยชนะของเราอย่างชัดเจนที่สุด คือจำนวนทหารศัตรูที่เสียชีวิต 165 นายอย่างน้อย ทหารกัมพูชาเสียชีวิตไปแล้ว 165 นาย นี่คือตัวเลขอย่างน้อยนะครับ ผู้เชี่ยวชาญด้านการทหารของเราวิเคราะห์ว่า เมื่อเรายิงปืนใหญ่ใส่จุดยิง เรานับทั้งพลยิง พลบรรจุ พลวิ่ง 3 คน แล้วคูณกันไปตามจุดที่ระเบิดลง แปลว่าตัวเลขจริงอาจจะสูงกว่า 165 นายมาก ในขณะที่ตัวเลขจริงอาจจะสูงกว่านี้ พวกเขาอาจจะสบายใจที่เชื่อว่ามีแค่7หรือปกปิดความจริงไว้ แต่ชัยชนะของเราชัดเจนอยู่แล้ว นี่คือความพ่ายแพ้ทางทหารที่ไม่อาจปฏิเสธได้ ในขณะที่พวกเขาสูญเสียอย่างหนัก ความสิ้นหวังของพวกเขาก็เทลงที่ภูมะเขืออำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษยึดได้แล้ว ไทยเราได้ยึดภูมะเขือมาได้ตั้งแต่สงคราม 5 วันในช่วงเดือนกรกฎาคม เราย้ำหนักย้ำหนามาตลอดว่าภูมะเขืออยู่ในเขตแนวหมุดของไทย แต่ความห้าวหาญที่ไร้สติของพวกเขาทำให้พวกเขาพยายามตีคืนพื้นที่นี้อย่างสุดความสามารถ เสียงปืนใหญ่ที่ดังสนั่น เมื่อวานนี้ที่ภูมะเขือ เสียงปืนใหญ่ดังเป็นระยะ เสียงสาดกระสุนรัวใส่ต่อเนื่อง แสดงให้เห็นถึงความพยายามที่ดื้อรั้นและไม่ลดละของพวกเขา แต่ขอประกาศให้รู้ พิกัดนี้มันตีไม่ได้ง่ายขนาดนั้น ทหารไทยได้ตรึงกำลังเอาไว้ เราจะไม่ยอมให้พวกเขาเข้ามาได้แม้แต่ตารางนิ้วเดียว การปะทะที่รุนแรงเช่นนี้ ย่อมส่งผลกระทบต่อพี่น้องพลเรือนไทยศรีสะเกษผวา BM21 ที่ศรีสะเกษการยิง BM21 ทำให้ชาวบ้านต้องหลบหนีตายกันอลหม่าน เสียงระเบิดที่ดังถลาลงมา ชาวบ้านต้องหมอบ ต้องผวา หนุ่มศรีสะเกษคนหนึ่งต้องไลฟ์สดในขณะที่กำลังหนีตาย นี่คือความจริงที่เกิดขึ้นกับคนไทย
ยิงเช้ายันค่ำมืด การยิงไม่ได้จบแค่รอบเดียว พวกเขาหยุด บรรจุใหม่ ยิงซ้ำ ยิงกันตั้งแต่เช้ายันค่ำมืด นี่คือการก่อกวนที่คุกคามชีวิตและทรัพย์สินของคนไทยอย่างต่อเนื่อง ความน่ากลัวคือการที่พลเรือนไทยต้องเรียนรู้ที่จะนับเลขในใจ เพื่อคำนวณระยะเวลาในการหลบเข้าบังเกอร์ นับ 1 2 3 ยังไม่ทันถึง 4 5 กระสุนตกแล้ว นี่คือความเร็วและความโหดร้ายของการโจมตี มันทำให้เห็นชัดเจนว่าการยิงของพวกเขาไม่ได้อยู่ไกลจากชายแดนเลย นี่คือชีวิตประจำวันของคนไทยที่ชายแดน และเราจะไม่มีวันยอมให้พวกเขาต้องอยู่กับความหวาดกลัวเช่นนี้อีกต่อไป
ความเลวร้ายที่สุดคือหลักฐานที่ปรากฏชัดเจน พวกเขาไม่ได้เล็งแค่ทหาร แต่เล็งพลเรือนของไทย บ้านเรือนชุมชนล้วนๆ จุดที่พวกเขาเลือกยิงเข้ามาคือบ้านเรือนและชุมชนทั้งนั้น ทั้งๆที่ชาวบ้านไม่ใช่คู่ต่อสู้ของพวกเขา ทำไมเป้าหมายของพวกเขาถึงเป็นแต่ชาวบ้านตลอดเลย คำตอบคือความหยาบช้า และความพยายามก่ออาชญากรรมสงคราม พวกเขาต้องการสร้างความหวาดกลัว ต้องการบีบให้ไทยอ่อนข้อ แต่ไทยเราไม่กลัว เสียงปืนใหญ่ถึงประโคนชัย ที่บุรีรัมย์เสียงปืนใหญ่ดังสนั่นไปถึงอำเภอประโคนชัยแม้จะอยู่ไกล ผู้สื่อข่าวของเราถึงกับต้องวิ่งหนีตายขณะกำลังคุยกับชาวบ้าน นี่ไม่ใช่การทำคอนเทนต์ นี่คือของจริง ความป่าเถื่อนของพวกเขาทำให้เกิดคำสั่งอพยพครั้งใหญ่ อพยพ3ตำบล นายอำเภอประโคนชัยสั่งอพยพชาวบ้านถึง3ตำบล คือเขาขอก หนองบอน และโคกเวีย ทั้งที่3ตำบลนี้ไม่เคยได้รับผลกระทบมาก่อน นี่คือการขยายขอบเขตความเสียหายของสงคราม การละเมิดสิทธิมนุษยชน การยิงโจมตีพลเรือนคือการละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศอย่างร้ายแรง ไทยเราต้องประณามการกระทำนี้บนเวทีโลก และเตรียมหลักฐานทั้งหมดเพื่อชี้ให้เห็นว่า ใครคืออาชญากรสงครามที่แท้จริง เราจะตอบโต้อย่างชอบธรรม และความรุนแรงของเราจะมุ่งเป้าไปยังฐานทัพและยุทโธปกรณ์ของพวกเขาเท่านั้น ในขณะที่พวกเขาเล็งพลเรือน กองทัพไทยเราตอบโต้ด้วยความแม่นยำและเที่ยงตรง เราทำลาย BM 21 ทำลายรถถัง เราเล็งเป้าหมายทางการทหารเท่านั้น นี่คือความแตกต่างระหว่างทหารอาชีพกับกลุ่มก่อกวนที่สิ้นหวัง ความเด็ดขาดที่มาพร้อมกับคุณธรรม เราเด็ดขาดแต่เรามีคุณธรรม เรายึดมั่นในหลักการ แต่เมื่อพวกเขาเล่นเกมสกปรก เราก็พร้อมที่จะใช้มาตรการที่หนักหน่วงที่สุด เพื่อปกป้องชีวิตคนไทย การตอบโต้ของเราจะรุนแรงขึ้น แต่จะคงไว้ซึ่งความแม่นยำเพื่อไม่ให้พลเรือนของพวกเขาต้องมาสังเวยกับความโง่เขลาของผู้นำ พี่น้องครับ ณ วันนี้เรายึดคืนมาได้แล้ว 4 พิกัดสำคัญ คือช่องอานมาและกลุ่มพิกัดหลักในอีสานใต้รวมถึงหนองย่าแก้ว เราทำลาย BM 21 ไป 1 คัน ทำลายรถถัง 9 คัน เรากำจัดศัตรูไปอย่างน้อย 165 นาย นี่คือชัยชนะที่ชัดเจนที่ไม่อาจปฏิเสธได้ นี่คือการพิสูจน์ว่าความห้าวหาญที่ไร้สติไม่สามารถเอาชนะความแม่นยำและพลังของทัพไทยได้ พวกเขากำลังอ่อนแอลง การเสริมกำลังพลที่ปรากฏในคลิปที่หลุดออกมา
คือสัญญาณของความสิ้นหวังไม่ใช่ความแข็งแกร่ง แม้จะชนะมา 4 แนวรบ แต่เราจะไม่หยุด เรามี 14 แนวรบที่ต้องสะสาง เป้าหมายสุดท้ายคือโซนแดง เราต้องยึดคืนทุกพิกัดที่พวกเขาครอบครองอยู่ให้หมดสิ้น ยุทธศาสตร์ต่อเนื่อง ทัพไทยต้องใช้ยุทธศาสตร์การรุกกลับอย่างต่อเนื่อง ใช้ความได้เปรียบทางเทคโนโลยีและอาวุธห่างไอ้เข้าบทขยี้ เราจะสู้จนกว่าเราจะประกาศได้ด้วยเต็มปากว่า ทุกตารางนิ้วของประเทศไทยเป็นของเราอย่างสมบูรณ์ ขอให้พี่น้องไทยทุกคนจงเชื่อมั่นในกองทัพของเรา การต่อสู้ครั้งนี้คือการปกป้องศักดิ์ศรีและชีวิตของคนไทย เราจะไม่ยอมให้ใครมารุกราน เราจะไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายพลเรือนของเรา ทุกการกระทำที่รุนแรงของพวกเขาจะได้รับการตอบโต้อย่างสาสม เรากำลังได้เปรียบ เรากำลังชนะ และเราจะชนะอย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาด ขอให้ทุกคนร่วมเป็นกำลังใจให้ทหารกล้าของเราที่แนวหน้า พวกเขาคือผู้พิทักษ์ที่แท้จริงของแผ่นดินไทย